สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูอโนชาจากแก้วอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูมาในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ ในคลิปนี้นะคะนักเรียนเรายังอยู่กันที่สาระภูมิศาสตร์ค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะเรียนรู้ที่ภาคตะวันออกค่ะ เมื่อเราเรียนรู้ภาคตะวันออกจบแล้วนะคะเราจะวัดกันที่ตัวชี้วัด ส ห้าจุดหนึ่ง ป ห้าทับสอง อธิบายลักษณะทางกายภาพที่ส่งผลต่อแหล่งทรัพยากรและสถานที่สำคัญในภูมิภาคของตนค่ะ มาดูข้อมูลควรรู้ของภาคตะวันออกกันนะคะนักเรียน ภาคตะวันออกประกอบด้วย เจ็ด จังหวัดด้วยกันนะคะ ได้แก่จังหวัดชลบุรี ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมดนะคะ สามหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตรค่ะ มาดูอาณาเขตติดต่อของภาคตะวันออกกันนะคะนักเรียน อาณาเขตติดต่อของภาคตะวันออกทางด้านทิศเหนือติดกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทางด้านทิศตะวันออกติดต่อกับประเทศกัมพูชา โดยมีแนวพรมแดนธรรมชาตินั่นก็คือทิวเขาบรรทัด ทางด้านทิศตะวันตกติดต่อกับภาคกลางและอ่าวไทยส่วนทางด้านทิศใต้ก็ติดต่อกับอ่าวไทยค่ะนักเรียน มาดูลักษณะภูมิประเทศของภาคตะวันออกกันนะคะนักเรียน ภูมิประเทศของภาคตะวันออกมีทิวเขาและที่สูงอยู่ทางตอนเหนือและตอนกลางของภาค ทางตอนกลางมีเนินเขาที่ดอนและที่ราบเป็นบริเวณกว้าง ส่วนตอนล่างเป็นที่ราบสลับเนินเขาคล้ายลูกฟูกลาดสู่อ่าวไทยทิวเขาสำคัญนะคะนักเรียนได้แก่ทิวเขาจันทบุรี ทิวเขาสันกำแพง ทิวเขาบรรทัดซึ่งกั้นระหว่างประเทศไทยและประเทศกัมพูชา ทิวเขาสอยดาวค่ะ ลักษณะภูมิอากาศของภาคตะวันออกค่ะ สภาพอากาศเป็นแบบร้อนชื้นสลับแห้งแล้งนะคะ อุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ปริมาณฝนเฉลี่ยรายปีประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์มิลลิเมตรมีครบทั้งสามฤดูนะคะ ได้แก่ฤดูร้อน ฤดูหนาว และฤดูฝน และภาคตะวันออกยังได้รับอิทธิพลจากทะเลนะคะ ซึ่งอิทธิพลที่ได้รับก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ มาดูทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญของภาคตะวันออกกันนะคะนักเรียน อันดับแรกเลยค่ะดินนะคะ ภาคตะวันออกมีดินที่หลากหลาย แต่ดินส่วนใหญ่เป็นดินร่วนปนทรายนะคะ บริเวณที่น้ำท่วมถึงก็จะเป็นดินโคลนนะคะ อันที่สองค่ะแหล่งน้ำค่ะนักเรียน แม่น้ำสายสำคัญของภาคตะวันออกได้แก่แม่น้ำปราจีนบุรี แม่น้ำบางปะกง แม่น้ำจันทบุรี และแม่น้ำเวลุนะคะ น้ำตกค่ะนักเรียนได้แก่น้ำตกพลิ้ว น้ำตกเขาสอยดาว น้ำตกปางสีดา และน้ำตกเขาชะเมาค่ะ ทรัพยากรธรรมชาติอันที่สามนั่นก็คือป่าไม้และสัตว์ป่านะคะ ป่าไม้ส่วนใหญ่เป็นป่าไม้ไม่ผลัดใบนะคะ ทั้งป่าดิบแล้ง ป่าดิบชื้นนะคะ เนื่องจากฝนที่มีมากนั่นเองนะคะ พันไม้ที่พบได้แก่ยาง สมพง โกงกาง ลำพู แสม กฤษณา เคี่ยม จำปาป่า มหาด เป็นต้นค่ะ ส่วนสัตว์ป่าที่พบบริเวณภาคตะวันออกนะคะ ได้แก่ช้างป่า กระทิง งัวแดง ไก่ฟ้าพญาลอ ชะนีมงกุฎนะคะ ทรัพยากรธรรมชาติอันที่สี่นั่นก็คือแร่นะคะ แร่ที่พบบริเวณภาคตะวันออกได้แก่เหล็กนะคะ พบที่จังหวัดระยอง ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี แมงกานีสนะคะ พบที่จังหวัดสระแก้ว ระยอง พลวง พบที่จังหวัดสระแก้ว ระยอง จันทบุรี ชลบุรี ทรายแก้ว พบที่จังหวัดตราดนะคะ ส่วนแร่รัตนชาติหรือนะคะที่พบนะคะ นั่นก็คือแร่คอรันตัมนะคะ หรือเราจะเรียกว่าพลอยนะคะ ที่พบก็จะมีพลอยสีน้ำเงินหรือไพลินนะคะ บุษราคัมพบที่จังหวัดจันทบุรีและตราด ส่วนทับทิมพบที่จังหวัดตราดค่ะ มาดูการประกอบอาชีพของภาคตะวันออกกันนะคะนักเรียน อาชีพสำคัญนั่นก็คืออาชีพเกษตรกรรมนะคะ พืชที่ปลูกได้แก่ยางพารา ปาล์ม เงาะ ทุเรียน ลองกอง มังคุด สละ ระกำ ขนุน อ้อย มันสำปะหลัง สับปะรดนะคะ พืชที่ปลูกก็คล้ายกับภาคใต้นะคะนักเรียน อันที่สองค่ะ การทำประมงทะเลนะคะ และเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำบริเวณชายฝั่งทะเล อาชีพที่สามได้แก่อาชีพพาณิชยกรรมหรืออาชีพการค้าขายนั่นเองนะคะ สินค้าทางด้านการเกษตรที่สำคัญได้แก่พวกผลไม้ ยางพารา ปาล์มน้ำมันนะคะ สินค้าต่อมาก็จะเป็นสัตว์น้ำนะคะ และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากสัตว์น้ำ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัตว์ทะเลนะคะ เครื่องประดับค่ะ จังหวัดที่เป็นศูนย์กลางทางด้านการค้าของภูมิภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดชลบุรี จังหวัดระยอง และจังหวัดจันทบุรีค่ะ อาชีพที่สี่ คืออาชีพอุตสาหกรรมนะคะนักเรียน อุตสาหกรรมที่สำคัญของภาคตะวันออกนะคะ ได้แก่อุตสาหกรรมปิโตรเคมี อุตสาหกรรมพลาสติก อุตสาหกรรมแป้งมันสำปะหลัง อุตสาหกรรมยานยนต์ อุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ซึ่งนะคะภาคตะวันออกเนี่ยนะคะ เป็นแหล่งอุตสาหกรรมที่สำคัญของประเทศไทยของเรานะคะ เพราะว่ามันมีนิคมหลายๆนิคมตั้งอยู่นั่นเองค่ะ อาชีพสำคัญอาชีพที่ห้าก็คืออาชีพการท่องเที่ยวเนาะนะคะ ซึ่งภาคตะวันออกเนี่ยเป็นภาคที่มีอาณาเขตติดต่อกับทะเล มีเกาะมากมายนะคะ เพราะนั้นสถานที่ที่ติดกับทะเลนะคะ หรือสถานที่ที่เป็นเกาะจึงเป็นสถานที่ที่ได้รับความนิยมของนักท่องเที่ยวนะคะ ได้แก่เมืองพัทยา หาดบางแสน เกาะสีชัง เกาะเสม็ด หาดเจ้าหลาว เกาะช้าง เกาะหมาก เกาะกูด เป็นต้นค่ะ มาดูประเพณีและวัฒนธรรมที่สำคัญของภาคตะวันออกกันนะคะนักเรียน ได้แก่ประเพณีวันไหลนะคะ ประเพณีวิ่งควาย ประเพณีกองข้าวนะคะ ประเพณีขึ้นเขาเผาข้าวหลาม และงานเทศกาลผลไม้ค่ะ มาดูภาพประเพณีและวัฒนธรรมของภาคตะวันออกกันนะคะนักเรียน ภาพที่หนึ่งเป็นประเพณีวิ่งควายค่ะ ภาพที่สองประเพณีกองข้าวค่ะ ภาพที่สามประเพณีขึ้นเขาเผาข้าวหลาม และภาพที่สี่ประเพณีวันไหลนะคะ ซึ่งประเพณีวันไหลเนี่ยจะจัดที่อำเภอบางแสนจังหวัดชลบุรีค่ะ มาดูสถานที่สำคัญนะคะ หรือแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของภาคตะวันออกกันนะคะนักเรียน สถานที่แรกค่ะนักเรียนเกาะช้างนะคะ ที่จังหวัดตราดค่ะ อันที่สองนะคะ ภาพที่สองนะคะ ลาลุนะคะ ที่จังหวัดสระแก้วค่ะ ลาลุนี่เกิดจากดินถูกน้ำฝนกัดเซาะจนยุบตัวนะคะ สถานที่อันที่สามนะคะ แก่งหินเพิงนะคะ ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เป็นแก่งหินขนาดใหญ่กลางลำน้ำใสค่ะ ภาพที่สี่ค่ะ เนินนางพญาหาดคุ้งวิมาน จังหวัดจันทบุรีนะคะ ซึ่งเป็นบริเวณที่จะมองเห็นทะเลได้สวยไกลสุดตาเลยนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดจันทบุรีค่ะ และภาพที่ห้านะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะ ที่คนไทยนะคะ นิยมไปเคารพสักการะรอยพระพุทธบาทที่เขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีนะคะ ซึ่งตั้งอยู่บนเทือกเขาสอยดาวค่ะ จบเนื้อหาของภาคตะวันออกแล้วนะคะนักเรียน ครูอยากให้นักเรียนได้ทบทวนบทเรียนนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า สี่สิบสาม ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ